ทุกคนบนโลกต่างใช้เวลาว่างที่ต่างกัน ผมเองที่คงไม่พ้นการออกทริปในวันหยุด ในวันที่ออกทริป รู้สึกว่าสภาพอากาศจะไม่เป็นใจให้ผมสักเท่าไหร่เลย วิวทิวทัศน์ต่างๆ ถูกปกคลุมไปด้วยหมอก และฝนที่ตกลงมาเป็นช่วงๆ พร้อมกับเมฆหมอกที่หนาวเย็น แทบจะทำให้ผมอยากจะขี่รถกลับบ้านเลย แต่ก็ขึ้นมาซะขนาดนี้ละ คงไม่ขี่รถกลับบ้านมือเปล่าให้เปลืองค่าน้ำมันเล่นหรอก มองไปรอบๆ แทบจะแยกไม่ออกเลยว่า อันไหนฝน อันไหนหมอก เพราะทุกอย่างขาวไปหมด สมชื่อมอหินขาวจริงๆ อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ 10 คำที่คนเล่า มันคงไม่เท่าการออกไปสัมผัสเอง ทุกเรื่องราว ทุกสิ่งต่างๆบนโลก อยู่ที่คุณจะปล่อยให้มันเป็นปริศนา หรือไปค้นหามัน ภายใต้ความวุ่นวายที่คนเราต้องเผชิญในแต่ละวัน การหนีมาเข้าป่า ขึ้นเขา เจอธรรมชาติ มันก็ทำให้เราสงบได้เหมือนกันนะ ถึงมันจะไม่ได้อยู่สะดวกสบาย บางคนเลือกที่จะไปเดินห้างในวันหยุด ดูหนัง หรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ไม่รู้อะ ส่วนผมเลือกที่จะออกทริป นี่แหละสไตล์ผม การไปไหนมาไหนคนเดียว มันก็ทำให้เหงาบ้างแหละ แต่จะทำไงได้ เพราะสุดท้าย สักวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้บนโลกนี้ คงไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดทั้งชีวิตหรอก การที่อยู่คนเดียว เป็นการฝึกในการใช้ชีวิตบนโลกภายนอก เพราะสักวัน คุณก็ต้องอยู่คนเดียวตามลำพัง เมื่อผมเดินออกมา ฝนก็หยุดไปซะแล้ว และผมกำลังจะขี่รถขึ้นไปต่อ สิ่งที่ผมนึกไว้ไม่มีผิดเลย ผมคิดว่าขึ้นมานี้คงไม่เจอวิวแน่ๆ สุดท้ายก็ไม่เจอจริงๆ มีแต่เพียงความขาวของหมอกที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ สภาพภูมิประเทศที่เคยเห็นเป็นภูเขารายล้อม คงไม่มีแล้ว เหลือแต่หมอกนี่แหละ หลังจากจอดรถไว้ที่ลานจอดรถ ผมก็ได้เดินขึ้นมายังจุดชมวิวผาหัวนาค สภาพอากาศรอบๆ น่าวังเวงเหมือนกันนะ คนก็ไม่ค่อยมี แต่ยังว่าฝนตกแบบนี้ใครจะบ้าขึ้นมา ทุกเรื่องราวที่ผ่านมา ถึงเวลามันก็ผ่านไป เหมือนกับบรรยากาศตอนนี้ที่เงียบสงบ พรุ่งนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปละ ผมเชื่อนะว่าบรรยากาศณตอนเนี้ยน้อยคนนักที่จะขึ้นมาเจอ เพราะคงไม่มีใครขึ้นมาตอนฝนตกแบบผมหรอก วิวที่เคยมองไปไกลสุดลูกหูลูกตา กลับมีเพียงแค่หมอกที่ปกคลุม มองลงไปด้านล่าง เจอแค่เพียงยอดต้นไม้ แต่ก็เถอะ มองอะไรไม่เห็นแล้วนอกจากหมอก แต่ว่าผมว่ามันมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ มาตอนที่เขาไม่ค่อยมากัน มันก็ได้ฟีลไปอีกแบบ ผาหัวนาค สูงจากระดับน้ำทะเล 905 เมตร ทั้งลมและฝนพัดมาณตอนนี้ทำให้ผมหนาวไปทั้งตัว คิดว่าจะกลับลงไปข้างล่าง ทันทีที่ผมลงมา หมอกก็เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ อากาศเย็นไปจากเดิม ทำให้ผมตัดสินใจที่จะกลับลงไปข้างล่าง เพราะมันใกล้จะมืดแล้ว บวกถนนที่ลื่นและฝนตกตลอดเวลา ทำให้ผมขี่รถได้ไม่เร็ว ไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหนนะ การที่ได้นั่งดื่มกาแฟกับบรรยากาศแบบนี้เป็นอะไรที่ฟินมากเลย แต่ก็ถึงเวลาที่จะต้องลงไปข้างล่างแล้วแหละ เพราะตอนนี้มันก็เกือบ5 โมงแล้ว กว่าจะถึงบ้านก็ใช้เวลา ผมเลยตัดสินใจขี่รถลงไปข้างล่าง ผมไม่รู้ว่าจะได้เจอบรรยากาศแบบนี้อีกเมื่อไหร่ หรือได้เจออีกไหม และผมเชื่อว่าน้อยคนนักที่ได้มาเจอมุมแบบนี้กับผม เจอแต่หมอกรอบตัว บดบังวิวที่เคยสวยงามไว้ แต่ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะ ระหว่างทางฝนที่ตกหนักพัดจนผมมองไม่เห็นทาง ก็เลยตัดสินใจที่จะจอดร้านค้าคุณลุงท่านหนึ่ง จนมาพบกับกลุ่มพี่ๆบิ๊กไบค์ จากนั้นก็แวะรองท้องด้วยอาหารที่ยอดฮิตของใครหลายๆคน อากาศเย็นๆแบบนี้ก็ได้ฟีลเหมือนกันนะ หลังจากจบบทสนทนาระหว่างไบเกอร์ ผมก็ต้องลาพี่ๆกลับบ้าน เพราะเนื่องด้วยเวลาตอนนี้ก็ค่ำลงแล้ว จะถึงบ้านก็น่าจะมืด และทริปของผมก็จบลง ทันทีที่ผมนอนแล้วตื่นขึ้นมา วันนี้ที่ผมทำไปทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็กลายเป็นอดีต เหลือเพียงแค่ความทรงจำของผมแค่นั้นเอง